สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกรกฎ แล้วก็ขอสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ประจำเดือนมกราคม 2565 นะครับ ผมจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการอ่านวิเคราะห์ดวงดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้าแล้วทำนายออกมาเป็นคำพยากรณ์ จึงเน้นดูเป็นลัคนาและราศีเป็นหลักนะครับ นอกจากนี้จะใช้ศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ในการดูเพื่อเสริมความแม่นยำของคำพยากรณ์ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาหรือคำแนะนำเด่นๆประจำราศีอีกด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมได้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคำพยากรณ์ต่อไปด้วยนะครับ ราศีกรกฎเป็นราศีธาตุน้ำมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำราศีนะครับในเดือนนี้จะมีดาวพุธดาวศุกร์และดาวเสาร์โคจรเล็งลัคนาของท่าน อาจส่งอิทธิพลในเรื่องความสัมพันธ์ของท่านกับคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนคู่ค้า ทั้งนี้เรื่องการงานการเงินของท่านยังคงมีเกณฑ์ที่ดีนะครับ ดาวการงานโคจรเป็นเกษตราธิบดีมีความมั่นคงเข้มแข็ง การเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกอาจต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายแต่พอช่วงครึ่งเดือนหลังดาวเสาร์และดาวอาทิตย์จะโคจรสถิตร่วมเรือนกันเป็นดาวคู่ธาตุย่อมส่งผลให้คุณในเรื่องการเงินที่โดดเด่น นอกจากนั้นในเดือนนี้ก็ยังมีดาวอีกหลายดวงที่ได้โคจรโยกย้ายราศีซึ่งจะส่งผลต่อดวงชะตาในด้านต่างๆของท่านอย่างไรบ้างขอเชิญมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ด้านการงาน ท่านจะมีแนวคิดใหม่ๆในการทำงาน จะได้ค้นพบช่องทางดีๆในการสร้างงานสร้างอาชีพ บางท่านอาจได้เริ่มงานใหม่ในช่วงต้นปี หรืออีกในหนึ่งท่านอาจได้ลูกน้องใหม่เข้ามาช่วยงาน เนื่องจากในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนมกราคม ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานของท่านโคจรสถิตในภพปุตตะได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี การงานของท่านจึงมีเกณฑ์ที่มั่นคงและก้าวหน้า ท่านที่ทำการค้าการขายหรือทำธุรกิจส่วนตัวจะได้ช่องทางใหม่ๆในการขยายงาน หรือท่านอาจจะริเริ่มลงทุนทำการค้าจะได้ต่อยอดไอเดียออกไปได้สำเร็จ หลังวันที่ 16 มกราคม ดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าไปสถิตในภพอริ ให้ท่านหลีกเลี่ยงงานที่มีความเสี่ยงสูงทุกอย่าง ในที่นี้จะหมายถึงงานที่เสี่ยงอันตรายต่อร่างกาย และหมายถึงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงด้วยนะครับ ไม่ควรแตะต้องการพนัน การเสี่ยงโชค ต้องไม่ทำงานเป็นเหมือนคนใจใหญ่ กล้าได้กล้าเสีย อย่าทำงานอะไรที่คิดว่าจะอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรานะครับ แล้วก็อย่าทำอะไรที่เกินกำลังของท่าน อีกทั้งควรใช้สติและความใจเย็น อันจะนำไปสู่ทางออกที่ดี หากท่านใช้อารมณ์หุนหันพลันแล่น อาจจะนำตัวเองไปสู่ความแตกแยกที่รุนแรงได้นะครับ อย่างไรก็ตามดวงชะตาของท่าน มีดาวพฤหัสบดี เป็นดาวเจ้าเรือนอริ ซึ่งได้โคจรไปสถิตในภพมรณะ อริเป็นมรณะมักหมายถึงศัตรูจะแพ้ภัยไปเอง สถานการณ์จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ท่านจะสามารถเอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ได้ด้วยการใช้สติปัญญาของท่านเอง มีเพียงเงื่อนไขเดียวก็คือ ท่านต้องทำทุกอย่างอย่างมีสติและรอบคอบนะครับ ด้านโชคลาภและการเงิน ในช่วงต้นเดือน ท่านมีแนวโน้มจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก อาจหมดไปกับบุตรบริวารสัตว์เลี้ยง หรือผู้อ่อนอาวุโสกว่า และยังมีค่าใช้จ่ายที่ตามมาจากปีก่อนหน้านี้ แต่พอเข้าสู่ครึ่งเดือนหลัง ท่านจะมีโอกาสที่ดีทางการเงินเกิดขึ้น ดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนการเงินของท่าน จะโคจรย้ายออกจากภพอริในวันที่ 14 มกราคม เข้าสู่ราศีมังกรภายใต้ภพปัตตนิ ร่วมกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุไฟ รายได้และการเงินของท่านจะขยับตัวดีมากขึ้น มีโอกาสที่เพศตรงข้าม หุ้นส่วนคู่ค้าจะนำโชคลาภเรื่องเงินทองมาให้ ท่านที่ทำงานประจำอาจเป็นช่วงที่ได้รับเงินพิเศษ หรือโบนัส หรืออาจได้รับการพิจารณาปรับรายได้ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว มีเกณฑ์จะได้เจอคู่ค้า หรือหุ้นส่วนที่กระเป๋าหนัก หรืออาจจะได้ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆ ซึ่งจะมาช่วยในเรื่องของสภาพการเงินของท่านได้ ราหู ดาวเจ้าเรือนมรณะ สถิตในภพลาภะมาตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนปี 63 และจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 30 มีนาคมปี 65 ท่านยังคงอยู่ในช่วงราหูค้นทรัพย์ จึงต้องดูแลเรื่องรายจ่ายต่างๆ ทั้งของตัวเอง บุตรบริวารหรือสัตว์เลี้ยงให้ดี แต่ในช่วงเดือนนี้ถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 65 ดาวเกตจะโคจรร่วมกับราหูในภพลาภะ ดาวเกตเป็นตัวแทนแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นวิญญาณธาตุที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของราหูนะครับ เมื่อดาวเกตโคจรร่วมกับราหูในช่วงนี้ จึงเป็นการกลับมารวมร่างอีกครั้งของราหู จึงอาจส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นผู้ที่มีพลังแห่งจิตวิญญาณที่เข้มแข็ง ถือเป็นจังหวะดีนาทีทองที่ท่านจะสามารถเอาชนะอุปสรรค พลิกสถานการณ์เรื่องการเงิน จะเกิดพลังปาฏิหาริย์และโชคลาภความสำเร็จได้โดยไม่ได้คาดคิด ในช่วงโอกาสทองนี้ ชาวราศีกรกฎจึงควรสร้างเหตุและปัจจัยแห่งความสำเร็จเรื่องรายได้และเงินทองนะครับ ท่านที่รอจังหวะมานาน หรือคิดไว้แต่ยังไม่ได้ลงมือทำ ต้องรีบสร้างรีบลงมือ หลายท่านบ่นน้อยใจในโชคชะตา แต่อาจจะยังไม่ได้ลงมือทำอย่างมุ่งมั่นจริงจัง ก็ให้ลุกขึ้นมาเติมพลังบวกให้ตัวเอง แล้วเริ่มก่อเริ่มสร้างปัจจัยแห่งความสำเร็จความมั่งคั่งให้ตัวเองได้แล้วนะครับ ทั้งนี้เกณฑ์ราหู ถ้าดีก็จะดีไปเลย แต่ถ้าไม่ดีก็มีสิทธิ์เหนื่อยหน่อยนะครับ ท่านจึงต้องทำทุกอย่างด้วยความมั่นใจ และรู้จริงในสิ่งที่ทำด้วยนะครับ ด้านความรัก ทั้งท่านที่โสดและมีคู่แล้ว ในเดือนนี้ความจริงแล้วท่านควรเอาใจใส่ไปโฟกัสกับการทำงานและการสร้างรายได้มากกว่าอย่างอื่นนะครับ ท่านที่มีคู่ครองคนรักแล้ว อาจมีเหตุให้ได้ห่างไกลกัน จะเป็นด้วยเรื่องปัญหาผิดใจกันหรือเรื่องการทำงานหนัก จนอาจไม่มีเวลาให้กันก็เป็นได้ ส่วนท่านที่ยังโสด ยังมีคนเข้ามานะครับ แต่ก็อาจจะยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ หรือคนที่เข้ามาพูดคุยกับท่าน ก็เพียงแค่คั่นเวลาเท่านั้น พอเข้าสู่ช่วงวันที่ 19 มกราคม ดวงความรักของชาวราศีกรกฎจะเริ่มกลับมาดีขึ้น ท่านอาจจะได้เจอคนที่จริงจังจริงใจเข้ามาแล้วก็เป็นได้ครับ และแนวทางจากไพ่ทาโร่ประจำเดือนมกราคม 2565 นี้ ชาวราศีกรกฎได้ไพ่ The Strength Ten of Cups และ The Star นะครับ จากไพ่สามารถทำนายได้ว่า สถานการณ์ในช่วงนี้เป็นไปได้ว่าอาจมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น แต่ถือว่าท่านยังสามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ และท่านจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นด้วย ที่ผ่านมาท่านอาจจะเคยผ่านเรื่องราวย่ำแย่มา แต่นั่นก็ทำให้ท่านเข้มแข็งขึ้นกว่าในอดีต ในช่วงนี้ท่านมีเกณฑ์ที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้คนมากหน้าหลายตา ท่านอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการประสานงาน หรืองานที่ต้องออกไปพบปะพูดคุยติดต่อกับผู้คนภายนอก ซึ่งโดยรวมแล้วจะได้รับความร่วมมือและทำให้เรื่องต่างๆราบรื่น และมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะครับ ท่านยังจะคงได้รับความช่วยเหลือ และได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายหรือผู้ใหญ่ในที่ทำงาน ช่วงนี้อย่าตัดสินใจทำอะไรโดยใช้อารมณ์เป็นหลัก เพราะมีแนวโน้มว่าหากจะตัดสินใจทำอะไรตามอารมณ์ ท่านจะต้องมานั่งเสียใจในภายหลัง เรื่องการเงินการทองถือว่ายังไม่ลำบากมากนักนะครับ ท่านจะมีหนทางในการหารายได้เข้ามา อีกในหนึ่งจะยังมีคนคอยให้ความช่วยเหลือเรื่องการเงินอยู่นะครับ เรื่องความรักยังไม่ค่อยเด่นนัก อาจหมายถึงท่านยังจะพอใจอยู่ในสถานะที่เป็นโสด แต่ถ้าหากมีคนรักอยู่แล้ว ก็จะหมายถึงความรักที่ไม่ได้หวือหวามากนัก โดยสรุปแล้วดวงชะตาของท่านจะเริ่มมีการคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น หากว่าก่อนหน้านี้ท่านมีเรื่องไม่สบายใจอยู่ ก็มีแนวโน้มว่าปัญหาเหล่านั้นจะค่อยๆเบาบางลง และทำให้ท่านสบายใจขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ขอความเมตตาจากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกรกฎ ประสบแต่ความสำเร็จโชคดีมีชัย คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ